Say hi โอเค Say hi สวีจากสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้พบกับผมนะ Itpokemonthai นะคะ วันนี้ผมจะมา อัพเลเวลของฮิโตะนี้กันนะครับ ตอนนี้เราเหลืออีกค่าอีกตัวหนึ่งใช่ป่ะ เลเวล15พัฒนาร่างใช่ป่ะแต่ไม่ผิดน่าจะ ไม่ใช่นะขออภัยนะ เดาผิดตรงนั้น โอเคนะครับ แต่เดียวนั้นแหละ ไอสัตว์ไม่ใช่ ขออภัยนะเมื่อกี้ไม่มีคำหยาบนิดนึง เมื่อไหร่มันจะขึ้นวันนี้ แต่ค่าโปเกมอนในธาตุพืชในนู้นจะเร็วกว่าปะวะ โอเคไปเลยนะครับ ต่อ part 2นะวันนี้เราจะไปถึงยิมนะ แต่ยังไม่ได้ไปยิมนะ โอเค เดี๋ยวจะมาจัดการพวกเทรนเนอร์ก่อนนะ เพราะยังไงผมก็ยังไม่ได้ออกนะ เพราะอะไรนะครับ ก็เพราะว่าผมกำลังตามหาปิกาจูอยู่นะครับ ทีเดียวจอด จอดไปซะ โอเคแล้วสิ จอดไปซะ โอเคเรียบร้อย ตรงนี้แล้วนะร่างกลายเป็นลิซาโดะนะครับผม โอเค เก็บโปเกบอลนะครับ โอเค เราจำได้ว่าอยู่ จำที่มีปิกาจูอยู่ มีตรงนี้ไม่ต้องการคาตาปี้เว้ย คาตาปี้มันกาก อุ๊ย save ถึงกับ save แป๊บเดียวนะ เดี๋ยวฆ่ามันตาย save ไปก่อน นั่นไง นี่ไง รู้ว่าต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เราก็ต้อง มีโปเกบอลเลยอ่ะ ไปเลยโปเกบอล เย้ได้ละ อ้าวเป็นเพศเมียซะด้วย ไม่เป็นไรนะ ไม่ว่ากันอยู่แล้วนะ โอเค เมตาพอสเหรอ ได้โปเกบอลมาใหม่ อะไร โอเค เราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็เดินทางไปเมืองสองครับผม Go go let's go ครับผม โอเคมา ไปเลยปิกาจู กลับมานี่ ลิซาโดะใช้ได้เอมเบอร์ ไปเลยปิกาจู ไปเลยลิซาโดะ ได้สมาชิกใหม่ ได้สมาชิกใหม่ ไปเลยปิกาจูปิกาจู Thunder Shock Thunder Shock Thunder Shock เรียบร้อยเลเวล5เป็นโปเกมอนป่ากูยังไม่ค่อยว่าอะไรนะเพราะมันกากอยู่แล้วนะ มาเลย ไปเลยปิกาจู ปิกาจูใช้ได้เอมเบอร์เอ้ยไม่ใช่ ยิสโดะฉันเลือกนาย ฉันเลือกนายปิกาจู กัมมานี่ยิสโดะฉันเลือกนายใช้ท่าเอมเบอร์ เร็วแล้ว ตรงนี้ ไปเลย เอมเบอร์ หมด มา จบ yes เลเวล7แล้ว ไป ต่อ ไปเลย เรียบร้อยนะตอนนี้เราก็จะไปสู้ยิมกันนะครับ ตอนแรกว่ากะจะไม่สู้นะครับ แต่ตอนนี้เราต้องน้ำด้วยแก่ใจศักดิ์ศรีนะครับ เกานี่ ไปเลยมันจะเข้าโค มันจะเข้าโค จบ กระจูไป ไปเลย ใช่เอมเบอร์ เอมเบอร์ yes เลเวล8แล้วปิกาจูจะได้ท่า Thunder Wave มาสู้กัน นะยิม รู้นะยิมใช้อะไร มา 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 โอเคเรียบร้อย อีวากฉันเลือกนาย เอ้ยไม่ใช่ปิกาจูฉันเลือกนาย ไปเลยอีวาก โอ้ยใช้ท่าเอมเบอร์ทำไมใช้ไม่ได้ ไอ้บ้าเลยมันจะเข้าโค มันจะเข้าโค ชนะมันจะเข้าโคเรียบร้อย ปิกาจูเลเวล9ได้เข็มกัดสีเทามาแล้วนะเรียบร้อย แล้วก็ได้ท่าใหม่นะล็อกตอมนะครับ ไป เคเวลกันต่อนะครับ วันนี้เวลกันเยอะ ได้บ้างก็ยังไม่รู้ มา อะไร อ้าว จูมา ลืมไปพิกาจูนะท่า จำได้หรือเปล่าวะรู้สึก ผมลืมอ่ะนะ ผมลืมว่าพิกาจู มันเอาพีแชร์ที่ไหนนะครับ เป็นคนชอบลืมนะป่ะ ก็เวลพิกาจูไปเรื่อยนะ ไม่มีอะไรทำนะก็เวลไปนะครับ วันนี้ตั้งชื่อคลิปแม่งเลย เวลผีกระจูนะครับ ผีกระจูเลยนั่นทีเดียว ถึงกับผีกระจูถึงกับผีกระจูเลย ไป โอ้มัน โอเค มาสู้กัน อุ้ยทำไมไม่ double attack เลยวะ จะได้ทีเดียวเลยมา แฟลต แฟลตไป กระจูฉันเลือกนาย นิโดควีนเอ้ยเนี่ยร่างแรกของนิโดควีนสินะ อุ๊ยชิบหายโอ้ยมันตู เลเวล11แล้วได้เข้า Quick Attack เอา Quick Attack แทงเห่าก็แล้วกัน เร็วเร็วเร็ว เร็วลิซาโตตายลิซาโตตาย ตอนนี้พิกาจูเราเลเวลเท่าไหร่วะ11นะครับผม ก็ยังโอเคอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่ มา เอมเบอร์ เดี๋ยว ต้องเปลี่ยนตัวไม่ไงวะ ชอบลืมตลอดนะ เอมเบอร์ เห็นตัวพิกาจูชื่อเรื่องนาย Thunder Wave เอ้ย เอมเบอร์ฉันเลือกนายโอเคเรียบร้อย ป่ะมาส่วน ไอ้นี่ชนะธาตุด้วยนะ ชนะธาตุเว้ย เอาเวลคนเดียวเต็มๆ เรามีตัวชนะดูเห่าเห่าทำไมใครให้เห่า พ่นไฟสิครับ Thunder Wave หา โอเคเรียบร้อย มา มาเลย อีกปีสองปีพี่ก็รวยเอ้ย เกิดขึ้นอะไร โอเค เจอมังกี้ มังกี้ มังกี้ โอเค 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 โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมตอนนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม